สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันอาทิตย์ เห็นผมใส่เสื้อแดงก็คงทราบแล้วนะแต่ก็ไม่ได้ใส่ทุกอาทิตย์นะเป็นแล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกในตัวเอง ก็ว่ากันแต่เช้ามืดตีห้านี่ก็คือข่าวทะลุไมค์จากบุญรวี วันนี้วันอาทิตย์ครับตรงกับวันที่สิบแปดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบหก วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ การเมืองมันไปไกลแล้วถึงระดับโลกแล้ว ผมเคยตะโกนถาม คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ บอกว่านโยบายต่างประเทศคุณเอาไง ต้องให้ชัดเจนครับ วันนี้มาแล้วไง มาแล้วไงครับ เบื้องหลังของรัฐบาลพิธา ก็คือ เงาทะมึนใหญ่ของชาติตะวันตกรวมทั้งสหรัฐอเมริกา ที่คอยสนับสนุนถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกครับ เขาเป็นชาติที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย ก็อยากจะเห็นประเทศไทยเนี่ยมีประชาธิปไตยเต็มใบไง อยากเห็นประชาธิปไตยเต็มใบโดยประชาชนปกครองโดยประชาชนเพื่อประชาชน อำนาจต้องมาจากประชาชน ไม่ใช่อำนาจมาจากไอ้สองร้อยห้าสิบสวซึ่งมันล้าสมัยแล้วมันทำให้บ้านเมืองถอยหลังยังไงล่ะ ฉะนั้นข่าวที่มาวันนี้หลายท่าน ก็อาจจะ บางคนก็ไม่สงสัยรู้ว่าทางเดินมันเป็นเป็นเป็นอย่างนั้น แต่หลายคนก็เฮ้ยทำไมมันมาเร็วเกินไป นะ แล้วเขารีบที่จะเร่งตั้งรัฐบาลพิธา รีบเร่งที่จะบีบให้กกตเนี่ย ปลดล็อกสสประกาศรับรองห้าร้อยคน ไอ้ห้าร้อยคนจะผิดจะถูกไม่รู้ซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงเอาก่อนดีไหม ซึ่งผมยังไม่รู้วันนี้ยังไม่รู้วันอาทิตย์นะแต่สัปดาห์หน้า คงจะรู้แน่ว่ากกตจะตัดสินใจอย่างไร ในจำนวนเจ็ดสิบเอ็ดคนที่ ที่ที่ติดกึกติดกักอยู่ ว่าไม่สามารถประกาศได้เพราะยังมีคดงคดีอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะหรือเขาจะประกาศหมดแล้วก็สอยทีหลังอันนั้นก็ไปดูกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นกับอนาคตของบ้านเมืองเรานั่นคือจะเกิดสงครามหรือเปล่าก็คิดกันไปใหญ่โตมันจะเป็นแบบ เราอยู่กลางเขาควายระหว่างจีนกับสหรัฐหรือเปล่า เราจะเป็นยูเครนสองหรือเปล่า โอ้ยผมนี่คิดมากจริงๆเว้ยนี่พูดตรงๆคิดมาก เพราะสหรัฐอเมริกามันจะมาขอตั้งฐานทัพในประเทศไทย ทีแรกบอกว่ามันจะมาตั้งทำไมบางคนก็บอกจะไปตั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บางคนก็บอกมึงไปดูสิเชียงใหม่ขนาดเป็นแค่สถานไม่ใช่สถานทูตนะ แค่กงสุลนะลงทุนหลายหมื่นล้านบาทไปดูใต้ดินที่ ลึกไปยังกระตึกหกชั้นนะสะสม ยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆหรือเปล่า หรือว่าสะสมเครื่องมือสื่อสารอะไรหรือเปล่าเพื่อจะรับฟังจีน เพราะจีนกับไอ้กันเนี่ยมันเป็นคู่ขัดแย้งกัน นะ แล้วก็มีข่าวลึกๆว่าหน่วยความมั่นคง จัดทีมไปพบกับ สีจิ้นผิง จัดทีมไปพบกับประธานาธิบดีรัสเซีย นะคือไอ้ปูติน เพื่อให้ช่วยไทย เพราะเวลานี้อเมริกามันเอาเรือมาลอยอยู่กลางทะเล เขาเคยเชิญพิธาก่อนเลือกตั้งเนี่ยเขาไปกินข้าวบนเรือ ก็อย่างที่หลายท่านเคยทราบมาแล้วบ้างและยังไม่ทราบมาแล้วบ้างแต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเขาก็เชิญคนนู้นได้คนนี้ได้เชิญผมได้เชิญใครได้ ปกติธรรมดาเขาก็อยากมีเพื่อนมีมิตรแล้วกลุ่มพวกนี้เขาก็มาขอกกตเข้าสังเกตการเลือกตั้ง นะวันดีคืนดีทูตสหรัฐก็ไปพบคุณสุดารัตน์ไปถามความคืบหน้าในการตั้งรัฐบาลมันก็เป็นข่าวตลอดมาทำให้เราเห็น นะไม่ใช่ทูตสหรัฐขออภัยทูตของออสเตรเลียออสเตรเลียก็คือด้อมของสหรัฐ ทีนี้ อเมริกาเนี่ยมันก็เปิดฉากเจรจาขอตั้งฐานทัพในประเทศไทย ซึ่งมีความเป็นไปได้มาก มีความเป็นไปได้มากรัฐบาลรักษาการเขาก็บอกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ เขามาขออย่างนี้ก็ต้องให้รัฐบาล หน้ารัฐบาลต่อไปเป็นคนตัดสินใจเองก็แล้วกัน เพราะประยุทธ์เองก็คิดว่ากูกำลังจะกลับบ้านหิ้วกระเป๋ากลับบ้านร่วมกับสามปอ ลึกๆมันเป็นอย่างนี้นะ แต่จริงๆจะเป็นยังไงไม่รู้นะ อาจจะคิดลึกไปกว่านั้นยิ่งลึกซึ่งเราเจาะไม่ถึงบอกเฮ้ยกูยังไม่พอเป็นแค่แปดปีเดี๋ยวก็ดูก็แล้วกัน ดูก็แล้วกัน ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับถ้าเป็นประชาธิปไตยอย่างนี้เมื่อประชาชน ถูกเบียดบังผลประโยชน์ เพราะพี่น้องประชาชนเขาเลือกมาถึงไม่ได้เสียงข้างมากครึ่งประเทศแต่ก็สิบสี่ล้านเสียงเนี่ย ในขบวนการเลือกตั้ง ก็หมายถึงว่าเป็นผู้มีชัยชนะเหมือนในสหรัฐอเมริกามันไปครึ่งประเทศหรือเปล่าล่ะ ในฝรั่งเศสในอังกฤษในออสเตรเลียมันไปครึ่งประเทศหรือเปล่าที่ไปลงคะแนนให้ ไอ้พูดอย่างนี้มันเป็นการพูดชวนชกชวนตีชวนต่อยชวนทืบกันใช่ไหม มันไปครึ่งประเทศจะได้สามสิบห้าล้านในเจ็ดสิบล้านหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่สิบสี่ล้านก็คือเสียงข้างมากใช่ไหมล่ะ ก็ต้องยอมเขาตรงนั้นไป ส่วนดีก็มีส่วนที่ไม่ดีผมก็วิพากษ์วิจารณ์ อย่างเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมบอกว่าผมก็ไม่เอาด้วยนโยบายคุณอย่างนี้ เพราะเรายังยึดมั่นในชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์แต่นโยบายอื่นเนี่ยเราอยากจะเห็นคนรุ่นใหม่เข้ามาดูแลบ้านเมืองแค่นั้นเอง อยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนกัน ดูแลบ้านเมืองเพราะคุณเป็นมาหลายปีแล้ว เจ็ดแปด ปีจนประชาชนยากจนข้นแค้นกันไปหมดแล้ว สหรัฐเปิดเจรจาครับแล้วเขาบอกว่าให้ ให้ใครอ่ะ ให้รัฐบาลใหม่เป็นคนตัดสินใจ ในการที่เขามาขอตั้งฐานทัพในนี้ แน่นอนครับท่านทั้งหลาย อเมริกามันเปิดการเจรจาทันทีเลยเมื่อรู้ผลการเลือกตั้งทั่วไปแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทย ต้องได้เป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ทั้งสองพรรค สองพรรคก็สนับสนุนข้อเสนอนี้ของอเมริกาทั้งนั้นทั้งนั้นครับ นะแต่อย่าได้ดูแคลนกองทัพนะ ข่าวนี้ฟังกองทัพด้วยก็แล้วกัน อย่าลืมนะครับผู้ที่ไม่ยอมร่วมประชุมสภากลาโหม ตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คนที่ไม่ยอมร่วมประชุมสภากลาโหมคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกคุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหม อ่ะผมย้อนภาพให้ฟังกัน นะ จนคุณยิ่งลักษณ์ไม่สามารถออกนายกยิ่งลักษณ์หรือรัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่สามารถออกมติเพื่อรับรองการขอเข้ามาใช้ฐานทัพเรือที่อุตภเปาของอเมริกาได้ หมายความว่าไงหมายความก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้บัญชาการทหารบกตอนนั้น ไม่เข้าประชุมครับ รู้เรื่องนี้ รู้เรื่องนี้ดีจึงไม่เข้าประชุม ฉะนั้นเรื่องการตั้งฐานทัพในเมืองไทยเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมาก ทั้งในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการถูกบังคับให้เลือกข้างว่าเฮ้ยมึงจะอยู่ข้างจีนหรือมึงจะอยู่ข้างอเมริกา มันเป็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างอเมริกากับจีน ถ้าเป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลหรือรัฐบาลพรรคเพื่อไทย เขาตัดสินใจไม่ยากครับ เพราะสนใจแต่ผลประโยชน์ทางการเมืองที่พรรคตัวเองได้รับจากอเมริกาเท่านั้น ที่จะหาเหตุผลมาแก้เกี้ยวได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นรัฐบาลของประยุทธ์ นะ เขาบอกว่ายากมาก นะจนทำให้รัฐบาลสหรัฐนี่ขัดเคือง นะถ้ามาตั้งจีนก็อึดอัดไง มันก็ต้องหาจุดลงตัว ต้องหาจุดลงตัวเพราะจีนก็อึดอัด ถึงขนาดทำให้จีนเนี่ยช็อกเลยครับ ช็อกเลยและมีทางเป็นไปได้ถ้ารัฐบาล ของก้าวไกล รัฐบาลของเพื่อไทยมาเป็น ส่วนถามผม ผมก็บอกว่า ก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนจะเอาอย่างไง จะมีความคิดยังไง แต่จีนเนี่ยมันน่ากลัว น่ากลัวตรงว่ามันเอาเปรียบไทยในเรื่องของเศรษฐกิจ เราเคยเนี่ย เราเคย เรียกว่า ในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย มันเอาเปรียบประเทศไทยมากเกินไป ขายแข่งกับไทยแหลกลานข้าวก็สู้มันไม่ได้อะไรก็สู้มันไม่ได้ เสียเปรียบดุลการค้าตั้งแต่สองแสนล้านเมื่อสองปีที่แล้ววันนี้มันได้เปรียบดุลการค้าจากไทยไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านล้านนะจีน ในขณะที่เราได้เปรียบดุลการค้าจากอเมริกาและจากสหภาพยุโรปเนี่ย สองสามแสนล้านนะ สองสามแสนแสนล้าน ฉะนั้นหลายคนก็บอกเอ้ยงั้นบุญรวีก็คบกับตะวันตกไม่ดีกว่าหรือผมบอกว่าต้องคบทุกฝ่าย ต้องคบทุกฝ่ายจีนก็ต้องคบ เพราะ ไทยกับจีนมันพี่น้องกัน มันพี่น้องกันก็ต้องคุยกันค่อยๆคุยกันเราเสียเปรียบดุลการค้านู่นนี่นั่น เอาของจีนเข้ามาขายบุกเต็มหมด ผมก็คิดฝันว่าจะเป็นอะไรเป็นเซลล์ของประเทศมันก็เสือกเป็นไม่ได้ เพราะรัฐบาลเขาเออเพราะประชาชนเขาไม่สนับสนุน ก็ก็แล้วแต่ก็ไปโกรธประชาชนไม่ได้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าพรรคสมัครรับเลือกตั้งคราวนี้ ก็ผมอยู่ในระดับที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ก่อนครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเหลืออีกสักเจ็ดพรรคมันถึงจะได้หนึ่งเสียง เจ็ดแปดพรรคประมาณนั้นน่ะนะ ก็เอาละผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ไม่ได้เครียดอะไรกับเรื่องนี้ ผมยอมรับมติประชาชน นะ เราอยากจะเป็นเซลล์ของประเทศเอาของไทยไปขายเอาเงินเข้าประเทศไทยสู้กับจีนไปเอาสินค้าจีนเข้ามามันเอาเข้ามาไม่ต้องเสียภาษี หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราก็เอาเข้ามาก็ต้องไม่ต้องเสียภาษีแล้วขายถูกกว่ามัน แต่โอกาสนั้นมันไม่มี ทีนี้เล่าให้ฟังความเป็นมาเป็นไปว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไงกับพรรคก้าวไกลตั้งแต่ธนาธรเป็นหัวหน้าพรรค ท่านจำได้ไหม ตอนปฏิวัติร่ม ปฏิวัติร่มที่ เอาฮ่องกงโดยโจโซวองธนาธรไปแอบไปแล้วถ่ายรูปร่วมกับโจโซวอง สื่อสื่อตีพิมพ์เรื่องนี้ ออกข่าวเรื่องนี้กันมโหฬารใหญ่โตจนทำให้สถานทูตจีนในประเทศไทยเนี่ยโกรธ โกรธธนาธรว่า ไปยุ่งอะไรไป ไปอะไรกับเขา หมายความว่า ไปครอบงำอะไร เพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ความมั่นคงของจีนเขาซึ่งเขาดูแลฮ่องกง แล้วนักการเมืองไทยเนี่ยเข้าไปไป ไปวุ่นวายอะไรกับเขา เหมือนกับความมั่นคงของไทยตอนนี้ซึ่งกำลังคุกรุ่นกันอยู่ตั้งแต่ ปาตานีเรื่องปาตานีซึ่งกำลังสอบและเจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังรอวันที่จะเฉ่งปีใครบางคนหรือใครบางพรรคบางพรรคหลายพรรคด้วยกันที่จะโดนเรื่องนี้ ช่วงนั้นนะครับ รู้สึกจะปี สองพันสิบสี่ ใช่ไหมก็หลายปีมาแล้ว ทั่วโลกรู้จักชื่อไอ้โจซัวหว่อง ในฐานะโฉมหน้าของการประท้วงครั้งใหญ่ในฮ่องกง หรือรู้จักกันดีในขบวนการร่ม นะไหมจากกลางร่มตอนนั้นฝนมันตกอะ แล้วแล้วหลังจากนั้นไอ้โจซัวหว่องก็ติดคุกไง ผมไปฮ่องกงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเงียบนะ ไม่คึกคักเหมือนเก่าเลย หลังจากเกิดการประท้วงประท้วงนักการค้าหนีหมดธนาคารหนีไปหมด คนลงทุนอะไรต่างๆหนีไปหมดนี่มันสั่นสะเทือนทั่วโลกเลยนะที่ฮ่องกงอ่ะ มันเป็นการต่อสู้บนท้องถนน นะด้วยการ ทหารจีนบุกเข้ามาสลายการชุมนุม ที่คอสเวย์ นะและข้อเสนอกฎหมายเลือกตั้งผู้แทนที่ไม่น่าพอใจ จากปักกิ่ง แต่เส้นทางการเรียกร้องเสรีภาพและประชาธิปไตยที่ไม่ราบรื่นเช่นนี้คือสัญญาณว่าการต่อสู้ยังมีอีกยาวไกล และจะไม่จบลงง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องสู้กับมหาอำนาจ นะ ต่อสู้กับมหาอำนาจฉะนั้นเผด็จการอย่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนหลังจากนั้นโจซัววอง ก็ถูกตัดสินให้จำคุก หลายครั้งในคดีที่ชุมนุมประท้วง หลังจากนั้นหกปีถัดมาครับท่านทั้งหลาย ฮ่องกงก็ตกอยู่ภายใต้กฎหมายความมั่นคง พรรคเดโมซิสโตที่โจซัววองตั้งขึ้นมาต่อสู้ ในสนามการเมืองรัฐสภามีอันต้องยุบไป ซ้ำร้ายเขาและผู้สมัครสายประชาธิปไตยสิบเอ็ดคน ถูกแบนไม่ให้ลงเลือกตั้ง นะ เพราะเขามีเลือกตั้งสมัชชานิติบัญญัติแห่งชาติฮ่องกงแต่ในวันที่เขาบอกว่าเหมือนฝันร้ายโจซัววองยังคงต่อสู้บนเส้นทางสายประชาธิปไตยเพื่อเสรีภาพของฮ่องกง ด้วยความหวัง ถ้าใครดูทวิตเตอร์ของเขาจะพบว่าเขามีความเคลื่อนไหวบนโลก online ตลอดเวลาเหมือนกับเหมือนกับทิมพิธาเหมือนกับธนาธรเหมือนปิยบุตรเหมือนคุณช่อ ฉะนั้นเสียงของโจซูหว่องเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อฮ่องกงเท่านั้นนะครับ เขายังทวิตสนับสนุนขบวนการประชาธิปไตยทั่วโลก และยิ่งอุณหภูมิการชุมนุมประท้วงของคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยตอนนั้น เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมามันร้อนระอุ หลังจากจับกลุ่มสมาชิกคณะราษฎร สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม การสลายการชุมนุมในช่วงกลางเดือนตุลาคมผมย้อนให้ฟัง และการนัดแฟลชม็อบทั่วไทยตลอดปลายเดือนตุลาคม ภาพการเคลื่อนไหวต่อต้านระบอบเผด็จการและการถูกรัฐใช้อำนาจกดปราบร้อยรัดความรู้สึกร่วมระหว่างฮ่องกงกับไทย และไต้หวันเข้าด้วยกันภายใต้มินที นะออเรนจ์ หมายความว่า ชานมไงครับ นะ การประท้วงกลุ่มชานม คือเขาทวิตประท้วง สนับสนุนในไทยหลายทวิตเตอร์ครับหลายทวิตที่เขาทวิตมาทวิตมารวมทั้งยังออกไปแสดงพลังหน้าสถานกงสุลฮ่องกง หลังจากวันสลายการชุมนุมที่ไทย นี่คือข้อความจากป้ายประท้วง จากป้ายประท้วง เขาบอก Stand with Thailand ผมขอเป็นกำลังใจให้ชาวไทยทุกคนนะครับ พวกเราชาวฮ่องกงเป็นกำลังใจให้กับผู้ประท้วงพวกเราจะร่วมกันต่อสู้กับเผด็จการและผ่าน มันไปด้วยกันพวกเราจะยืนข้างคนไทย ในวันที่เส้นทางไปสู่ประชาธิปไตยเต็มไปด้วยขวากหนามร้อยอย่างพันอย่าง นะ การสนทนากับโจซัวหว่องด้วยการรักษาความหวัง ตอนนั้นยังมืดมิดแต่ตอนนี้ มันสว่างไสวและประชาธิปไตยเริ่มสว่างไสวในเมืองไทย นี่ก็คือเรื่องราวของโจซัวหว่องกับธนาธรและกลุ่มประชาธิปไตยในประเทศไทย มันจึงมีวันนี้ไงมันจึงมีวันนี้มันจึงมีวันที่พรรคก้าวไกลซึ่งคนอยู่เบื้องหลังคือธนาธรได้รับชัยชนะถึงสิบสี่ล้านเสียง แล้วท่านทั้งหลายอาจจะจำได้หรือจำไม่ได้ไม่ทราบ หลังจากนั้นอเมริกา เขาบอยคอต เขาบอยคอต นักการเมืองเผด็จการของฮ่องกง ถึงขนาด ถึงขนาดเจออะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นนางเคอรี่หลำนางเคอรี่หลำก็โดนนัก เขาเรียกอะไร เจ้าหน้าที่ ปักกิ่งที่เข้ามาดูแลเข้ามาร่วมขบวนการปราบปรามเจอหมด เจอการบอยบอยคอตอะไรต่างๆหมด นะห้ามฝากเงินในธนาคารธนาคารไหนรับฝากเงินในพวกนี้ คุณไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมการเงินกับสหรัฐอเมริกาได้ ถึงขนาดในยายหลำเนี่ย ผู้ว่าฮ่องกงเนี่ยต้องเบิกเงินออกมาอยู่กับบ้านนะไปไหนก็ใส่กระเป๋าเป็น เป็นเป็นก้อนๆนะไปจ่าย นี่มันกำลังจะเกิดในประเทศข้างประเทศสปป.ลาวหรือเปล่า คอยตามดูกันเพราะไอ้กันมันใหญ่ไง มันใหญ่ถ้ามันบอยคอตใครนะ มันเอาทีละคนมันไม่ใช่เอาทั้งประเทศ นะดังนั้นใครจะกล้าขวางเขา ใครจะกล้าขวางเขาขบวนการบีบมันถึงมีไง พิธาเขาถึงไม่กลัวไง เขาถึงออกพบปะประชาชนนู่นนี่นั่นหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยเขาเข้าไปปลุกระดมเพื่อจะให้เกิดแบบปฏิวัติล่มแบบฮ่องกงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านี่ก็คิดกันไปทั้งนั้นแหละครับ แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะไปพบประชาชนได้ มันไม่ใช่ปัญหา นะ เขามีสิทธิ์ที่จะพบประชาชนได้ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะ ประชาชนถูกบีบจากเผด็จการ เมื่อถูกบีบจากเผด็จการ พี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยอย่างพวกเราก็ต้องเคลื่อนไหว ให้ลุงลุงเขาเห็นว่าเฮ้ยกูไม่ยอมแล้ว คราวนี้จะไม่ยอมแล้ว แต่มันไม่มีอะไรไม่มีอาวุธอะไรที่จะไปสู้กันอะไรยังไงก็ต้องใช้ปากกาเนี่ยจำได้ไหม ผมประกาศทางรายการข่าวทะลุไมค์ว่าใช้ปากกาเป็นอาวุธ เพื่อสู้กับเผด็จการครั้งนี้แล้ว ก็สำเร็จครับ โดยพรรคก้าวไกลซึ่งอยู่ในซีกประชาธิปไตย ก็สำเร็จ ก็พรรคใหญ่ๆก็คือเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยก็ได้คนเดียว ผมก็อยู่ใกล้ๆยังไม่ถึงก็ได้เพราะตั้งพรรคได้เดือนครึ่งเท่านั้นวันนี้ยังไม่ถึงสองเดือนครึ่งเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ นะไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ได้อะไรได้ แต่อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองผมก็เอามาพูด หลายคนก็บอกเฮ้ยไอ้บุญรวีมึงเปลี่ยนไปแล้วมึงอย่าไปคิดอย่างนั้นครับ ผมมีอิสระทางความคิด ผมเข้าใจว่าผมจะควรพูดยังไงผมเข้าใจผมอะไรยังไงให้กำลังใจเท่าไหร่อะไรที่มัน มันไม่ มันไม่ถูกต้องในความรู้สึกของผมผมก็วิพากษ์วิจารณ์ นะนโยบายเขาเนี่ยสองสามร้อยข้อรีบทำก่อนเลย พี่น้องประชาชนกำลังอดอยากปากแห้งนั่นก็คือ สามพัน บาทที่คุณนัดไว้ รับปากไว้ตกลงว่าจะจ่ายให้เขา ค่าแรงงานสี่ร้อยห้าสิบต้องรีบทำ ต้องรีบทำนี่คือ นี่คือหมุดหมายสำคัญของพี่น้องประชาชนที่อยากจะกินดีอยู่ดี ข้าวของแพง คุณจะทำยังไงการทุจริตคอร์รัปชัน ผมก็ชื่นใจที่มีวิโรจน์เขาคอยกวาดคอยคอยเก็บพรมใต้ขยะใต้พรมอยู่ ต้องรีบทำ ฉะนั้นหลายคนบอกเฮ้ยแล้วมันจะได้เหรอมันจะเป็นนายกได้หรือไม่สวสองร้อยสิบเขาจะยอมไหม นั่นคือไม่ใช่ประชาธิปไตยสวต้องฟังนะ เมื่อประชาชนเขามอบฉันทานุมัติท่านก็ต้องคิดหน่อยฮะ ต้องคิดหน่อย ท่านต้องฟัง ต้องให้โอกาสเขา เพราะบ้านเมืองมันไม่ได้อยู่กันนี้มันไม่ได้อยู่ที่พวกเราคุณไปดูสวแต่ละคนสินะเดินขงอกขงักขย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 กขงอกขงักบางคนว่าที่นายกจะลุกแต่ละที นะเขาเรียกว่า ลุกก็โอยนั่งก็โอยเนี่ยนะ คือคนเราเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมดาทุกคนรวมทั้งผมรวมทั้งคุณไม่ว่าจะหนุ่มจะแก่ นะ ไอ้หนุ่มๆก็มีเยอะครับด่าผมโอ้ยไอ้แก่ไอ้แก่ไม่กี่วันตายแล้ว ตายก่อนผมอายุสามสิบกว่า ผมฟ้องไปด้วยครับ จำเลยตายแล้วทำไงล่ะครับ สามสี่คดีที่ฟ้อง ให้เข้าใจกันนะครับ ฉะนั้นฟังข่าวทะลุไมค์แล้ว ใจนิ่งๆใจนิ่งๆความคิดเราอาจจะไม่ตรงกันบ้างในบางวัน แต่เราไม่เกลียดกัน นะหลายคนที่เขาไม่สนับสนุนพิธาเขาก็หม่นหมอง เขาก็หมองใจผม ผมก็ไม่ว่า หลายคนสนับสนุนลุงตู่ผมก็ไม่ว่า แล้วแต่ความคิด แต่ความคิดผมผมบอกพอได้แล้วลุง ผมก็ไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์ลุงเขาเสียหายนะลุงอยู่มา แปดเก้า ปีเอาพอแล้วผมวิพากษ์วิจารณ์มา สี่ห้า ปี แล้วก็ได้เสียงข้างน้อยด้วย นะลุงเขาก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวนะเขาก็ไม่ได้พูดอะไร เขาก็ไม่ได้พูดอะไรมาก เขาพร้อมจะกลับบ้านหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นั่นเป็นความคิดเขา แต่สื่อต่างๆเขาก็ต้อง หันมาให้ความสนใจกับเสียงข้างมาก ที่มาจากการเลือกตั้งคือสิบสี่ล้านเสียง แต่ถ้าสิบสี่ล้านเสียงเขาผิดหวัง การลงถนนมันเป็นเรื่องธรรมดาตามระบอบประชาธิปไตย อย่างที่ผมยกตัวอย่างที่ปฏิวัติล่มที่ฮ่องกง มันก็จะเป็นกลายเป็นการปฏิวัติมวลชนหรืออะไรอย่างไรนี่เราก็ต้องติดตามและยิ่งมีเรื่องของการขอตั้งฐานทัพอเมริกาในประเทศไทย เราก็จะกลายเป็นอยู่ตรงกลางเนี่ยกลางเขาควายครับ ฉะนั้นนโยบายจะทำยังไงไปคิดกัน เมื่อคุณเข้ามาบริหารประเทศ นะผมไม่แนะนำ ไม่เสือกกระโหลกไปแนะนำให้คิดกันเราก็เป็นคนไทยเราก็ผวาเหมือนกันเราไว้ มันจะมีสงครามหรือว่าจะเป็นยูเครนสองหรือว่าโอ้ยผมก็คิดมากเว้ยจริงๆ คิดมาก นะแล้วอเมริกาบีบไทยป่ะมันเหมือนกับบีบอะ ทูตไปเยี่ยมสุดารัตน์บ้างไปเยี่ยมนู่นทูตทูตออสเตรเลียทูตญี่ปุ่นทูตคือไอ้พวกนี้มันเป็นด้อมทั้งนั้นนะครับด้อมส้มด้อมส้มด้อมส้มอเมริกา นะด้อมอเมริกา มันก็ทำหน้าที่คอยดู ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงอ่ามันจะเหมือนบีบหรือเปล่าเร่งให้ ตั้งรัฐบาลพิธาโดยเร็ว กกต.เขาบอกว่าเดี๋ยวสอบให้เสร็จก่อนเดี๋ยวดูสัปดาห์หน้า อาจจะอนุมัติรับรองสสห้าร้อยคนแต่คดีพิธาเนี่ย ไม่เกินยี่สิบวันจบ ส่งศาลรัฐธรรมนูญได้ ไม่เกินยี่สิบวันนี่ผ่านไปแล้วเป็นสิบแล้วครับหลังจาก หลังจากตั้งกรรมการสอบสวนสืบสวน ก็เหลืออีกประมาณสักไม่เกินอาทิตย์นี่แหละครับ ก่อนหกสิบวันด้วยซ้ำ และจะรับรองหรือเปล่าอะไรยังไม่รู้นะอาจจะ สู่ศาลรัฐธรรมนูญก่อนก็ได้ อันนี้เราเดาไม่ได้นะครับอยู่ที่ประธานกกต.เรื่องทั้งหลายอยู่ที่สำนักงานกกต.สำนักงานกกต.ก็จะเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยประเคนขึ้นไปที่กกต.ทั้งหกคนหรือเจ็ดคนเนี่ย แล้วเขาจะตัดสินใจกัน ฉะนั้นกกตหกเจ็ดคนเขามีความรู้ความสามารถด้านกฎบัตรกฎหมายเคยเป็นผู้พิพากษาเคยเป็นเอกอัครราชทูตเคยเป็นอะไรต่างๆเขามีประสบการณ์เยอะ ใครก็บีบเขาไม่ได้เขาบอกงี้ จะไปบีบอะไรเขา ก็ต้องว่าตามกฎหมาย การสอบคุณพิธาเขาก็ให้โอกาสให้เวลา นะยี่สิบวัน ทันไหม อ่าไม่ทันต่ออีกสิบห้าวันอย่างที่เขาแถลงออกมาเราก็ต้องตามดูกันว่า มันผิดหรือไม่ผิดอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องหุ้นสื่อ เพราะสังคมไทยเถียงกัน เฮ้ยไม่ผิดไอ้นี่ถูกไอ้นี่ไม่ผิด ใครที่อยู่ข้างพิธาก็บอกเฮ้ยมันไม่ผิดหรอกไอ้ใครที่อยู่ตรงกลางก็บอกเฮ้ยต้องดูกฎหมายดูซ้ายดูขวา ผมเองก็ไม่สารแนว่าผิดหรือถูก นะ ไม่ไม่กล้าครับไม่กล้าเพราะผมก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียดไม่ใช่นักกฎหมาย เอาวันนี้ก็ต้องบอกกับท่านเท่านี้ รายการข่าวทะลุไมค์และที่สำคัญก็คือต้องแนะนำกันก็คือเบต้ากลูแคนสารสกัดจากยีสต์ขนมปังจากอเมริกาสั่งเข้ามาบรรจุ โดยแคปซูลอย่างดีครับอย่างดีที่สุดเลย ใส่ในขวดมีหกสิบเม็ดได้รับอนุญาตจากออ ยอเรียบร้อย ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ตำราเล่มนี้บอกเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบเขียนโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันชัดเจน นะเพราะท่านได้นำผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยระดับหนึ่งของโลกและอีกหลายมหาลัยที่ยืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ส่วน ของบุญรวีที่จัดจำหน่ายได้รับอนุญาตจากออ ย มันชื่อเบต้าวันยี่ห้อเบต้าวันเท่านั้นนะครับ ขวดนึงมีหกสิบเม็ดซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอท่านสั่งซื้อได้ add ไลน์เข้าไปได้ นะทุกวันครับวันนี้วันอาทิตย์สั่งซื้อไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะจัดส่งให้วันจันทร์ นะก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับท่านทั้งหลายไม่ใช่ปัญหาเลยนี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ประจำวันอาทิตย์วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับโชคดีครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ